แต่จริงๆแล้วเราก็ไม่เล่นเป็นคนดีอยู่แล้ว <laughs> หน้าเราไม่ได้
แบบมาฝั่งนี้เลย
ใช่หน้าเรามันไม่ได้จริงๆเราก็อีกอย่างก็คือว่ารู้สึกว่าเคยไปเล่นบทเป็นคนดีครั้งหนึ่งแล้วแบบฝืนมาก เราก็เลยรู้สึกว่านี่แหละลายคือทางของฉันฉันฉันเล่นเก็บกดไม่ได้จริง
แปลว่าตอนนี้โดก็คือยืนยันเลยว่า
ๆใช่เป็นนางร้ายค่ะยืนยันว่าเป็นนางร้ายพูดได้เต็มปากว่าเป็นนางร้าย
แปลว่า
อย่ามาพูดว่าเป็นนางเอกแล้วเป็นคนดีนะไม่ใช่
แปลว่าสามารถเรียกได้เลยว่านางร้าย
ใช่เรียกได้เลย
เรามี limit ไหมคะว่าแบบว่าร้ายได้ถึงไหนหรือว่ายิ่งร้ายยิ่งดียิ่งคนเกลียดยิ่งชอบอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆมัน success นะถ้ายิ่งคนเกลียดอะ มันมันเหมือนกับว่าเราตีบทแตกแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราภูมิใจถ้าเกิดสมมติว่าไปตลาดแล้วแม่ค้าเอาทุเรียนฟาดใส่อะไรเงี้ยจะยิ่งชอบเลยใช่รู้สึกว่าอ่ะบทของเรามัน impact อะไรเงี้ย
จริงๆเคยเจอขนาดนั้นไหมคะหรือว่ามีแค่เป็นคนเม้นด่าอะไร
เคยแต่เตตามมาด่าในคอมเมนต์อะไรเงี้ยบางทีมี direct message มาด่าอะไรเงี้ยเพราะดูละครแล้วอินจัดว่าเราเป็นตัวร้ายจริงๆอะไรเงี้ยมีบ้าง
แต่ชอบใช่ไหมคะอย่างนั้น
ชอบชอบชอบรู้สึกภูมิใจ
แปลว่าถ้าเป็น
เราก็ตอบเขากลับไปว่าขอบคุณนะคะอะไรเงี้ย
เอ่อไม่ได้ประชดนะคือชอบจริงๆเวลาที่เราตอบคอมเมนต์อะไรพวกนี้
ใช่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  ใช่ใช่ใช่
เหมือนเขาก็เป็นแฟนคลับเราในระดับหนึ่ง
อ่ะใช่ใช่เขาก็เป็นแฟนคลับเราในระดับหนึ่งคนที่อินจัดจัดเขาก็มีอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องนี้ก็อาจจะยังไม่ถึงกับขั้นเกลียดหรือขนาดนั้น
ใช่แล้วเรื่องเนี้ยเราร้ายก็จริงแต่เราไม่ได้ร้ายจนถึงขั้นที่แบบว่าแบบสุ่มสี่สุ่มห้าร้ายไม่รู้เรื่องเราร้ายแบบมีปมร้ายแบบว่าทำไมฉันถึงต้องเป็นอย่างนี้ร้ายแบบว่าททำไมฉันต้องเปลี่ยนไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ติดตามกัน
ต้องใช้พลังเยอะไหมคะเรื่องนี้
เรื่องนี้ไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ค่อยใช้พลังเยอะ
แก๊สแก๊สต้องใช้
ใช่แต่ว่าเราเราเหมือนในตัวละครเราอะเราต้องเป็นคนที่เป็นเป็นนกต่อในหลายๆเรื่องเราก็ต้องคอยแบบจับต้นชนปลายให้มันถูกอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเข้ากับหลายๆ
ใช่ใช่ใช่แต่ไม่ได้ไม่ได้กรีดเยอะ เคยเคยเคยมีเรื่องที่แบบกรีดเยอะจนถึงขั้นที่แบบว่ากลับบ้านไปเป็นไข้ขึ้นอะไรเงี้ยเข้าโรงพยาบาลเลยก็มีอะไรเงี้ยใช้เส้นเสียงอักเสบไงใช่
เขา แต่เราก็ไม่ได้เลือกจากการที่แบบว่าให้ลดลงหรือว่าอะไรใช่ไหมแต่แค่บทนี้มาเรื่องนี้มันไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ก็ตาม character ของตัวละครเลยมันก็จะมีลายมากลายน้อยลายแบบคนดีหรือลายแบบลายไปเลยอะไรเงี้ย
นอกจากทำงานแล้วค่ะก็ยังจะแบบว่าภาคพื้นทะเลเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ไม่ได้เราต้องคง character เราเพราะสุดท้ายแล้วมันก็เป็นอะไรที่เป็นตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นผู้หญิงที่ดูแลตัวเองอะเนาะเราก็ชอบใส่เสื้อผ้าสวยๆใส่ชุดบิกินี่ชุดรัดรูปอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็รู้สึกว่าฉันเหนื่อยมาทั้งทีแล้วให้ฉันแบบได้ได้โชว์บ้างเถอะอะไรอย่างเงี้ยใช่
feedback ยังไงบ้างเวลาที่แบบว่าคนเห็นเวลาใครเห็นอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆแล้วพอเราแต่งชุดที่มันว่าบวิวคนก็กดไลค์เยอะอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่สิ่งที่อยากให้คนอื่นเห็นนะก็คือว่ากว่าฉันจะใส่ชุดแบบนี้ได้ไม่ใช่เพราะสวรรค์ประทานมาให้เหรอฉัน
ให้กินเยอะแล้ว
ใช่ไม่ใช่เป็นเพราะว่าฉันเป็นลูกรักพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะมันแต่มันเป็นเพราะว่าฉันพยายามอย่างมากในการดูแลตัวเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
เข้าใจ แล้วมีคนมาถามไหมว่าแบบว่าเออถือเพื่อ ดูแลตัวเองของเราอะไรเงี้ย
อ๋อก็มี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 มาถามอะไรเงี้ยเราก็บอกตรงๆว่าเราทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยกินเราก็บอกว่ากินคือกวางอ่ะนิสัยกวางมันเป็นคนกินเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนกินไม่ค่อยเลือกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นกวางก็ต้องหาอะไรมาทดแทนด้วยการแบบออกกำลังกายอย่างหนักอะไรเงี้ยคือกวางเป็นคนออกกำลังกายหนักมากๆแต่ว่า ก็ทดแทนในสิ่งที่กินอ่ะ <laughs> ใช่
มันหนักมากขนาดไหนคะ
หนักแบบหนักมากออกกำลังกายจะเป็นไข้เป็นเรื่องปกติ ใช่
ทุกวันเราต้องแบบได้ออก
คือสี่วันต่ออาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะสี่วันต่ออาทิตย์แล้วเป็นคนแบบออกไม่ออกชั่วโมงเดียวออกแล้วแบบออกเป็นบ้าเป็นหลังออกเสร็จไปตีกอล์ฟต่อออกเสร็จไป surf ต่ออะไรอย่างเงี้ยเป็นพวกบ้าพลัง ใช่
เรียกว่ามันก็ไม่ถึงขั้นแบบเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยไหมเพราะว่าคนมันเป็น
อ๋ออ๋อไม่ไม่ถึงขั้นไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่ามีแค่แบบออกหนักเกินจนเป็นไข้อะไรเงี้ยอืมใช่
แต่ว่ายังแบบ balance ได้อยู่
ใช่ balance ได้อยู่
เรื่องกินเราก็ไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้ง
ค่ะ
ใช่
การออกกำลังกายแทน
ใช่ออกกำลังกายแทนต้องทดแทนในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเราทำร้ายร่างกายตัวเองอะไรอย่างเงี้ยบางคนผู้หญิงบางคนก็จะแบบกินน้อยไม่กินมันไม่กินหวานไม่ค่ะนี้กินหมด
แต่แค่ออกกำลังกายแทน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นอกจากฟิตออกกำลังกายกับกินแบบกินเต็มที่แล้วเรามีอะไรอีกไหมตัวช่วยหรือว่าไม่มี
คือกวางว่ามันน่าจะเกี่ยวนะคือกวางเป็นคนนอนเยอะ
อืมอืมพักผ่อน
คือ ใช่การนอนเยอะกวางว่าจริงๆมันสำคัญมากเลยนะอะไรเงี้ยหนึ่งคือผิวเราก็จะไม่แก่ไม่เหี่ยวสองก็คือระบบร่างกายเรามาได้ reset อะไรเงี้ยเราทำให้เรารู้สึก fresh แล้วก็มีพลังตลอดเวลาอะไรเงี้ยกวางว่ามันเกี่ยวมากๆเลย
เราโชว์อย่างนี้หวานใจว่ายังไงบ้างคะ
อะไรนะคะ
หวานใจว่ายังไงบ้างเวลาที่เราโชว์เขาก็โอเคใช่ไหม
happy อ๋อ คือคืออ๋อนึกว่าหมายถึงความสัมพันธ์ <laughs> อ๋อหมายถึงเรื่องลูกเออ่
เวลาเซ็กซี
นางก็ห่วงของนางเป็นเรื่องปกติไม่มีไม่มีใครที่แบบชอบให้แฟนแต่งตัวโป๊หรอกแต่ว่าเราก็พยายามอธิบายเขาว่าเอ้ยฉันภูมิใจกับรูปร่างตัวเองฉันชอบในการที่แบบว่าได้ถ่ายรูปได้ลงรูปสวยๆให้ทุกคนแบบว่าเห็นว่าแบบเอ้ยฉันแบบดูแลตัวเองดีนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเออเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เออให้เขาดูก่อนว่าแบบรูปนี้เราลงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการให้เกียรติเขาอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย
จะได้ไม่ต้องตกใจ
ใช่ไม่อยากให้ตกใจเพราะว่าเขาก็ตกใจมาเยอะแล้ว
เขามีแบบว่าเอออันนี้อันนี้ไม่ดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเชื่อไหมถ้าสมมติเขาเลือกอะไรแบบนั้น
คือหลังๆมานี้ก็คือจะไม่เป็นแบบว่าแบบถ้าสมมติว่าวันนี้จะถ่ายใส่ชุดบิกินี่ก็คือให้นางถ่ายไปเลย
อ๋อให้ดูด้วย
แล้วก็ให้นางสกรีนให้เลยตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยว่ารูปนี้ได้ไม่ได้อะไรเงี้ยใช่
แต่ว่าเรื่องนี้ก็คือเลยไม่ใช่ปัญหาสำหรับคู่เรา
ใช่ใช่ไม่ใช่ปัญหาไม่อยากให้ตกใจใช่
เออ เห็นว่าหวานค่ะวันเกิดเขาที่ผ่านมาก็คือหวานปกติเราก็เป็นคนหวานอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ก็ จริงๆมันก็ปกติแหละเพราะว่าก็แค่แบบตื่นเช้ามาทำบุญแล้วก็พาไปกินข้าวอะไรเงี้ยเซอร์ไพรส์นิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่แบบไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นอะไรเงี้ยเหมือนคู่รักทั่วไปเลยค่ะ
ปกติคู่เราหวานอยู่แล้วไหมคะหรือว่ามันเป็นเทศกาลมันเป็นแบบอะไรวันสำคัญอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าปกติก็คือหวานอยู่แล้ว
คือกวางว่าปกติมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยกวางก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แบบตื่นเต้นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยกับกับกับวันเกิดหรือวันมันก็คือวันวันหนึ่งแต่เราก็แค่อยากทำให้เขาให้เต็มที่อะไรเงี้ย
เรียกว่าตอนนี้ความรัก happy
happy ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ